สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ว่าได้ขี่รถไกลโดนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มานครพนมค่ะ นั่งรถสวยของป้าหลับสบายเลย เพิ่นบอกเลยว่ารถลุงนี่เพิ่นว่ารถป้า เพิ่นว่ามาตอนนี้ลุงขับรถป้าทำไมเพิ่นว่า ลุงขับรถป้าทำไมเพิ่นว่า หลับเปิดแล้ว กลับเมื่อกสิพากันไปจอดอันโรบินสัน ไปกินชาบูนี่สิเมื่อ สวัสดีค่ะ เปิดคาราลิตาได้ตามมาเลย แดดซองความเด้ แดดซองตอนบ่ห่อนเด้
มันมีฟิล์มอยู่ ฟิล์มมันหนา
เออพี่มันหนา
มีแต่แสงเขาว่าความร้อนเขาเอาเลย
คนสวยหลับ ดูคนสวยหลับค่ะ อันประเจ้าเศร้าไข่แล้วจ้า น้องโตเกียวอยู่กับแม่ค่ะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ผู้โดยสาร ผู้ติดตามรับเบิดแล้วไปอย่างค่านครพนม มาขายโรงสีจ้า ลุงเคนมาขายโรงสีก็เลยตามลุงเคนมาวันนี้ค่ะ นี่จะโลนึงเลย
ประมาณ ห้าสิบกิโล
โอ้ยอีกไก่อยู่ตัวนี้สิฮอด มันไก่ๆตัวนี้ ว่าซื้อบักม่วงกินน้ำห้างกับว่ามีบักม่วงขาย ร้านกาแฟกับคนหลายผลบางหันเนี่ย ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรเลย สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะคะ ตานอนหลับ รับดีค่ะ ตีตัวนอน
ใครอยากได้ลงสีโทรมาเด้อพี่น้อง
ใครสนใจน้องสีซื้อมาเด้ออ้อนทักมาเด้อจ้า
ลุงเคนสิไปหาหอดบ้าน
ป้าแจ๋วคือมาหาแว่นใส่นะจ้ากันแดด สิได้ซื้ออยู่นี่นะจ้าเจ็บตา <laughs> เดี๋ยวจอดเซเว่นก่อน ไปส่งบ่ได้ไปส่งจ้ามาขายซะก่อน มาหาลูกค้า มาหาลูกค้าที่บ้านค่ะ ป้าแจ๋วบอกเหมือนค่ะเป็นผู้ใหญ่ มากดูแล้วครอบครัวอบอุ่นขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยสาวหน่อยปิดเทอมแล้วจ้า นาริตาปิดเทอมแล้ว แต่เราก็สิได้เดินสายแล้วแม่พอได้หนีปิดเทอมเนี่ย ป้าแจ๋วหายไปนะคะขอบคุณค่ะ อุ้ยร้านกาแฟมาลุง เดินทางปลอดภัยจ้านาริตานอนหลับแล้วบ่ได้ไปโรงเรียนบอกป้าแจ๋วบ่ได้ไปจ้าน้องปิดเทอมแล้วจ้า นิตาเจ้าปิดเทอมแล้วค่ะ น้องตุ๊กตาโชคดีมากมีป้ากับลุงคอยดูแลขอบคุณค่ะอีหนูนอนหลับ น่าเอ็นดูจังเลยป้า หลับตั้งแต่ออกจากบ้าน สี่สามร้อยโลล่ะ เออเดินทางมาเด้อเนี่ยชอบแบบเนี้ย เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ มาเด้อจ้าคุณอยากกัน อัน อยากรุ่นงัวรุ่นห้องรุ่นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะจ้าอยู่หน้างาน มาเบิ่งกันได้หลายเด้อจ้าเปิดวงแพรวพราว แสงทองฟินแลนด์เปิดวงวันที่ห้านะคะ ใครอยากรุ่นงัวกับมาเบิ่งหน้างานเด้อจ้า แจกวัวหนึ่งตัว นี่ตาเดินสายป้าแจ๋วเลี้ยงตีเกียว <laughs> ฮ่าฮ่าสมมุติตูตาเป็นลูกสาวป้ากับลุง ก็คืออยู่เด้ว่าซั่น <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะตอนนี้ต้องการกาแฟหลายๆเลย ป้าแจ๋วน้องโตเกียว อยู่ไหนคะอ๋ออยู่บ้านจ้าอยู่กับแม่เพื่อน วันนี้ป้ามาธุระค่ะ เกี่ยว บ่พลาดสื่อดูแน่นอนเปิดวงค่ะวสันขอบคุณค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แปดร้อยหกสิบเอ็ดท่านด้วยนะคะ ไม่จากกสิงงเนี่ยนะว่าปากก็ลุงพามาอย่างแน่นอน
อืม
คือนานหอดอันใส่มาใส่สิวาเลยเนาะ พาน้องไปเที่ยวไหนคะมานครพนมค่ะ ใกล้สิฮอดแล้วล่ะอีกประมาณสี่สิบโลนี่นะคือ กาว่า อ๋อลูกเขาฮอดอะไรแล้วบ่เนี่ย
ห้องนมเลย
องค์องค์ปู่นะ
ฮะ
องค์ปู่
ใกล้ฮอดมันอยู่ในอยู่ในจังหวัดนั่นบ่ครับ
อืม พระเจ้าน่ารักมากขอบคุณค่ะน้องนอนสบายเลย นอน สาวนอนยังกะเว้น น้องนาริตาปิดเทอมแล้วค่ะ เมื่อไหร่สวดภาพเบิ่งคนนอน จังหวัดนครพนม ไปใส่จ้าป้าไปนครพนมจ้าคนเก่งเอาปุ๋ยเลย ป้าแจ๋วแม่แพ้วใส่ชุด แม่แพ้วนุ่งชุดใหม่ สวยหนาเหมือนป้าแจ๋วเลยว่าสันป้ากับลุงดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อหลานทั้งสองขอบคุณค่ะ น้องกินแม่นบ่จ้าอยู่ข้างหลังบ่จ้าแม่นจ้าน้องกินนอนหลับคือกันกับน้อง เด็กๆหลับกันหมดแล้วค่ะ ป้าแจ๋วน้องโตเกียวไปใส่น้องโตเกียวอยู่กับแพ้วผ้าจ้าป้าแจ๋วนาสวยสวยมากขอบคุณค่ะน้องโตเกียวอยู่กับคุณแม่ค่ะ อาตีเกียวเกียว ถ้าป้าว่าเด็กชายโตเกียวคนยิ้มมาเด้ หยอกคนสิมักว่าเด็กชายโตเกียวเพิ่นก็สิยิ้ม ป้าแจ๋วน่ารักจังฝึกหลานค้าขายแต่เด็กสุดยอดขอบคุณค่ะ กำลังฟังเพลงค่ายโตเกียวมิวสิกวนไปป้าตอนนี้ว่าซั่นขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตีเกียว น่ารักจังเลยนาริตะ ป้าแจ๋วดูทุกวันขอบคุณค่ะ สวัสดีป้าแจ๋วสิพาน้องไปใส่จ้า พานาริตะมาขายลงสี สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อืม ว่ามันสิตื่นกับมาตื่นในนาริตะนะ น้องไม่ตื่นเลย สวัสดีค่ะ
เออ
คนสวยหลับปุ๋ยเลยจ้าแม่เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ย่ำในพวกมันสิตื่น รถจอดหมดแล้ว ป้ากับหิวนอนเข้าป่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หาเลาะค่ะว่าได้เลาะโดนแล้ว ต่างขี่รถหลินต่างขี่รถเลาะ กลับมาก็ไปเอาตัวเกียว
เวียนหัว
เวียนเนี่ย หิวนอนความละเอียดเนี่ย สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วไม่ได้เจอกันนานคิดถึงป้าแจ๋วเด้อเมื่อเมื่อไหร่จะมาเที่ยว เพชรบูรณ์อีกเนาะจะได้เอามะนาวไปฝากอาจารย์ ปีหน้าไปเฮือไปแล้วจ้าจะสิเดี๋ยวไปโตเกียวใหญ่ก่อน ช่วงนี้ค่าอ่านค่าหลานไปใส่บ่ได้อีกแล้วจ้า รอโตเกียวใหญ่เป็นวาวก่อนจ้าสิได้ไปอีกอีกประมาณสองปี ป้าแจ๋วเหมือนจะง่วงนอนง่วงค่ะหากาแฟมาหันเย็นจอดอเมซอนนั่น คนหลายหลายอันเข้าไปแล้วก็เลยบ่สั่งซ้ำนั่นใดไว้แต่นั่นใด อยากได้เสื้อผ้าน้องโตเกียวค่ะตอนนี้ลูกหนูท้องได้ห้าเดือน เสื้อผ้าโตเกียวแรกเกิดป้าแจ๋วเอาให้หลานหมดแล้วจ้า หลานนั่นหลานก็เพิ่งออกได้เดือนหนึ่งคือกัน เสื้อผ้าโตเกียวเอาให้หลานหมดแล้วจ้าซุมที่น้องใส่บ่ได้ ไปนครพนมจ้า โอ้สิเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนเด้อเดี๋ยวคนสวยตื่นเดี๋ยวไลฟ์ให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า
วิ่งหมด
มันวิ่งทั้งอ่านคอมเมนต์ทั้งอันอันนี้ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ